จับใจ ร่วมแรงร่วมใจ รักสามัคคีเพื่อพลังความดีของพี่น้องไทย วัฒนธรรมงดงามจับใจ ร่วมแรงร่วมใจ รักสามัคคี เพื่อพลังความดีของพี่น้องไทย
5, 4, 3, 2, 1.
วิทยาศาสตร์ มหัศจรรย์แสนหรรษา สร้างปัญญา สร้างรอยยิ้มทุกแห่งหน
สร้างความสุขสร้างความคิดให้ทุกคน
แสนเลิศล้นเวทมนต์ science show สวัสดีค่ะ พวกเราคือเทพธิดาแห่งหินสามวาฬดิฉันเทพธิดาอาริยาคำบัวปิ๊ปี้ค่ะ ดิฉันเทพธิดาสุภตาทองดีเตยค่ะ
ดิฉันเทพธิดาธนาราศิเสนาไอดีวีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนศรีวิไลวิทยา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงได้มาปรากฏตัวแบบนี้นะ
ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ100 ปี ที่พวกเราบำเพ็ญเพียรที่หินสามวาฬไงล่ะ
อ๋อ ใช่แล้วเราจะปรากฏตัวครบ100 ปีเพื่อแสดงเวทมนต์ให้กันดูสินะ
แต่เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้เป็นเวทมนต์ของใครกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าจะใครกันล่ะ ก็ฉันนี่ไง นี่คือเวทมนต์ที่ฉันร่ำเรียนมาตลอด100 ปีชนะ แล้วมันคือเวทมนต์อะไรล่ะ มันก็คือเวทมนต์ควันพิศวง
ฮะ ควันพิศวง มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะปุ้ย
มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าภายในบีกเกอร์มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ เมื่อเติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงไปทำปฏิกิริยากัน จะทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อนและปรากฏ
ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลงชื่อไว้ให้ครูด้วยนะคะ
และกลุ่มควันที่ปรากฏเมื่อสักครู่คือกลุ่มออกซิเจนเองค่ะ สำหรับหลักการที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือ การนำเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์เคมีมาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ ว้าว เวทมนต์วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ควันพิศวงของคุณเมื่อสักครู่ทำเอาเราตกใจและเหนื่อยไม่ใช่เล่นเลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้น้ำสักแก้วก็คงดี
นี่เลยค่ะ น้ำอมฤต
ฮะ น้ำอมฤตใช่ค่ะ ขอบใจจ้าไอซ์แต่ถ้าเป็นน้ำผลไม้ก็คงชื่นใจดีเนาะ เอะดูเหมือนว่าไอซ์จะเปลี่ยนน้ำเปล่าให้เป็นน้ำผลไม้ได้นะ
น้ำอมฤตนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนจากน้ำเปล่าให้เป็นน้ำองุ่นได้ด้วยนะคะ
ฮะทำได้จริงเหรอ
ไอจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าให้เป็นน้ำองุ่นท่านผู้ชมจับตาดูดีนะคะ
จับตาดีนะคะ 3 2 1 ว้าว เป็นไปได้ไงอะน้ำเปล่าเปลี่ยนเป็นน้ำองุ่น
นอกจากนี้นะคะ ไอ้ยังเปลี่ยนจากน้ำองุ่นให้เป็นน้ำเปล่ากลับมาเหมือนเดิมได้อีกด้วยนะคะ จับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดีนะคะ 3 2 1 โอ้โห เป็นไปได้ไงอะน้ำองุ่นเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าได้จริงๆค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ไอ้ยังเปลี่ยนจากน้ำเปล่าให้เป็นน้ำโซดาซูซ่าได้อีกด้วยนะคะ จับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดีนะคะ 3 2 1 โอ้โห เป็นไปได้ไงอะเวทมนต์นี้เลิศเลิศเนาะ ดื่มเลยนะคะ
ดื่มไม่ได้นะคะ เป็นสารเคมีค่ะ
อ้าวเหรอคะ แสดงว่าเมื่อสักครู่มันคืออะไรเหรอคะไอซ์
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสารละลายแคลเซียมคลอไรด์และฟีนอฟทาลีนซึ่งสามารถบอกความเป็นกรดเบสได้ เมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะเปลี่ยนจากของเหลวใสไม่มีสีเป็นสีชมพูจากนั้นเติมกรดไนตริกลงไปทำปฏิกิริยาทำให้ตะกอนจางหายไปนั่นเองค่ะ ซึ่งมองดูแล้วคล้ายกับน้ำเปล่านะคะ จากนั้นเติมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไปทำปฏิกิริยากับกรดและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้เกิดฟองซู่ซ่ากับโซดาค่ะหลักการที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้ในการเรียนรู้
วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
ไอเล่นแบบนี้เลยเหรอ หิวน้ำก็ไม่ได้กินถึงตาเราโชว์เวทมนต์บ้างแล้วสินะ เลยก็มีอะไรสนุกๆมาให้ไอกับปุ้ยและท่านผู้ชมร่วมสนุกเหมือนกันค่ะ เราขอเชิญท่านผู้กล้าสี่ท่านมาร่วมสนุกกับเราค่ะ
สี่ท่านค่ะ นับหนึ่งขอให้รวย นับสองขอให้สวย นับสามขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เรามีของรางวัลให้ด้วยนะคะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าชื่ออะไรอยู่มไหนกันคะ ชื่อมีนค่ะ อยู่ม.5/8ค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อยู่ม.5/8ชื่อฝนค่ะ อยู่ม.5/7ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองเดี๋ยวท่านผู้กล้าสวมแว่นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ โดยใช้ผู้กล้าเทผงวิเศษลงไปพร้อมกัน เดี๋ยวปุ้ยจะให้สัญญาณนะคะ
ท่านผู้กล้าค่ะพร้อมที่จะเริ่มฝึกกับพวกเรายังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ 3 2 1
โอ้โห เป็นไปได้ไงอ่ะ น้ำตกเจ็ดสีเปเวอร์ ขอบคุณท่านผู้กล้านะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยค่ะของรางวัล
ขอบคุณแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไงคะเตย
และเป็นแบบนี้
ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เกิดจากการที่เราเทน้ำยาล้างจานลงไปในหลอดแก้ว แล้วเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้มข้น 50% ลงไป ซึ่งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาแตกตัวให้น้ำและออกซิเจนออกมาผสมกับน้ำยาล้างจาน เมื่อเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จะทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟองและก๊าซที่เกิดขึ้นจึงถูกขับออกทางปากหลอดด้วยแรงดันของก๊าซออกซิเจนนั่นเองค่ะ
ว้าว เวทมนต์วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
สำหรับหลักการที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้ในการเรียนการสอน เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสาร ซึ่งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สามารถนำไปทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้ ส่วนโพแทสเซียมไอโอไดด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา และยังเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ในเชิงเสริมสร้างเกลือแร่ได้อีกด้วยค่ะ
ว้าว เวทมนต์วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะ ที่ เป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการแสดง science show นะคะลูก ซึ่ง นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ จับคู่กันนะคะ จับคู่ทำนะคะ แต่ว่าปกติแล้วการแสดง science show เนี่ย3คนก็คือ3การทดลอง แต่ว่าโอเคแหละนะคะ ครูลดให้แค่2คน1การทดลองนะคะ นักเรียนจดเลยว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้างนะคะ ในคลิปวิดีโอนั้นก็คือ1นะคะ นักเรียนอย่างแรกเลย นักเรียนต้องแนะนำตัวนะคะ ครูอนุญาตนะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเจอกันนะคะ ในคู่ของนักเรียนก็คือให้โคกันว่าใครทำอะไร สมมุติว่าคนหนึ่งหาเนื้อหาใช่ไหมหาเนื้อหาเรื่องของการทดลองแล้ว อีกคนหนึ่งก็อาจจะทำการแสดงก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนที่อัดคลิปวิดีโอส่งครูค่ะเรียนให้นักเรียนแนะนำตัว2คนเลยนะคะ ในคลิปเนี่ยว่ามีใครบ้าง หรือนักเรียนจะบอกว่าบ้านใกล้กันอยากจะช่วยกันอัดคลิปก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยในส่วนนี้นะคะ ก็คือครูอนุโลมก็คือเราโคกันก็ได้นะคะ เป็นคู่คิดว่าถ้าเป็นคู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อีกอย่างเราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะคะ ก็ถ้าเป็นคนเดียวครูว่าก็ เนาะเดี๋ยวเธอบอกว่ามากเกินไปอีกอะไรประมาณนี้แต่ครูให้เวลา1เดือนก็คือ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่31 สิงหานะคะ ก็คือ ให้เวลาในการฝึกซ้อมแล้วก็อัดคลิป ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วก็คือสามารถส่งคลิปวิดีโอได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้ไม่เห็นเนาะเผื่อว่าเธอเขินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ส่งในไลน์ครูก็แล้วกันนะคะ ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนทำนะคะ ก็คือการทดลองหนึ่งคือหนึ่งนะคะ แนะนำตัวนะคะ แนะนำตัวสองนะคะ บอกชื่อการทดลองนะคะ นักเรียนอาจจะดัดแปลงเป็นว่า มหัศจรรย์สิ่งรอบตัวหรือว่า แปลงห้องครัวให้เป็นห้องทดลอง ต้องมีชื่อเรื่องการทดลองด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งแนะนำตัวสองมีชื่อการทดลองสามนะคะ บอกการทดลองมีอุปกรณ์อะไรบ้าง วิธีทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สี่นะคะ ก็คือนักเรียนต้องสรุปผลด้วยว่าการทดลองของนักเรียนเนี่ยที่ทดลองมาเนี่ย มีลักษณะผลอย่างไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ นักเรียนต้องบอกวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สรุปนะคะหนึ่งคือแนะนำตัวสองชื่อเรื่องสามอะไรคะสามอุปกรณ์การทดลองสี่วิธีการทดลองห้าสรุปหก หลักการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ มีใครที่จะสอบถามอะไรไหมคะ มีใครสงสัยตรงไหนบ้าง นักเรียนสามารถสอบถามครูได้ตลอดนะคะ ในระยะเวลาที่นักเรียนทำนะคะ ก็คือ วัตถุประสงค์ของครูก็คืออยากให้นักเรียนทำการทดลองนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ ใช้ทักษะนะคะ ความกล้าแสดงออกนะคะ ตรงนี้เราต้องฝึกด้วยนะคะ ต้องฝึกความกล้าแสดงออกด้วยนะคะ ใครมีคำถามที่จะถามครูบ้าง มีไหมคะ ที่ครูอธิบายไปเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะเอาตอบหน่อยเร็ว เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วมีคำถามอะไรสงสัยบ้าง คิดว่า เป็นคู่โอเคไหมคะ จับคู่กันเองได้ไหม
ได้ค่ะ
จับคู่กัน จับคู่กันเองได้นะ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีปัญหาคิดว่าสงสัยอะไร สอบถามได้นะคะ การทดลองนักเรียนเอาง่ายๆก็ได้ค่ะ นักเรียนลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ มันมีการทดลองที่เราสามารถหาอุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะคะ หรือของที่อยู่ในครัวได้ซ้ำนะคะ ที่ว่า สามารถทำการทดลองได้อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนักเรียนอัดคลิปนะคะ นักเรียนก็ต้องทำการทดลองเหมือนกับที่ว่า ครูให้ดูเมื่อกี้ค่ะเรียนนะคะ แต่ว่าครูขอแค่การทดลองเดียวนะคะ โอเคไหม
ครูทวนเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมอ่ะครูเพราะว่าเสียงหนูมันติดติดหายหายมันไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเพื่อนบางคนก็ไม่ได้เข้านะคะอันแรกนะคะให้นักเรียนนะคะในกิจกรรมที่อัดคลิปก็คือให้นักเรียนแนะนำตัวนะคะทั้งสองคนเลยสองนะคะบอกชื่อการทดลองของนักเรียน สามบอกอุปกรณ์การทดลอง สี่วิธีการทำ ห้าสรุปผลการทดลองนะคะว่าการทดลองของนักเรียนเนี่ยได้ผลอย่างไรและหกนะคะบอกวิธีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งความยาวของคลิปนะคะครูให้ตั้งแต่5 ถึง 10 นาทีนะคะแต่ไม่เกิน5นาทีโอเคไหมคะ อัดคลิปปกติเนี่ยค่ะนะคะอัดคลิปใส่มือถือแล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าในไลน์เนี่ยมันจะให้แค่5นาทีหรือ10นาทีแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะมันจำกัดด้วยรู้สึกมันจำกัด การส่งคลิปแต่ครูคิดว่านะคะการทดลองเดียวอ่ะ5นาทีน่าจะเสร็จค่ะ ลองดูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ส่งไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมอัด มันมีโปรแกรมตัดแต่งคลิปวิดีโอได้หมดนักเรียนจะใช้คลิปตัดแต่งก็ได้เพื่อให้มันดูดีเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนอาจจะใส่ สติกเกอร์คำพูดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ทักษะของนักเรียนนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยระหว่างที่นักเรียนทำไปก็สามารถถามครูได้นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าวัตถุประสงค์ก็คือให้นักเรียนเนี่ย ได้ทำการทดลองแบบง่ายแล้วก็ฝึกทักษะกระบวนการก็คือความกล้าแสดงออกนะคะความกล้า พูดกล้าทำอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ลงมือทำโอเคไหมคะ โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ถ้าโอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรนะคะนักเรียนลงชื่อเอาไว้ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ออกได้เลยค่ะนะคะมาพูดแค่นี้แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวครูก็จะขอชิ้นงานแค่อย่างเดียวเนี่ยชิ้นเดียวนะคะก็คืออัดคลิปการแสดง science show นะคะให้ครูนะคะแล้วครูก็จะให้ผ่านสำหรับกิจกรรมชุมนุม science show นะคะของภาคเรียนนี้นะคะ โอเคนะถ้าโอเคแล้วค่ะเอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวั